ขอแซงได้ไหม สวัสดีครับผมและอัสสลามุอะลัยกุมนะครับในช่วงตอนเช้าตอน เจ็ดโมงห้าสิบนะครับเพื่อนๆณเส้นพระรามสองนะครับ วันนี้วันฟรีสไตล์วันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไป ฝั่งด้านขวานะครับผมเพื่อที่จะเข้าเส้นพระรามสองนะครับ ตามฟอร์ดเอเวอเรสต์นี่เลยนะครับ ด้านหน้าน่าจะมีติดอะไรสักอย่างแหละรถเข้าซอยนะครับเพื่อนๆต้องใจเย็นๆ เข้าที่จอดนะครับ อือหือ คันนี้ก็จอดตรงนี้ไง พื้นที่เลยแคบนะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงเซ็นทรัลพระรามสองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามนี้ดีกว่า เพื่อที่จะเข้าทางหลักดีกว่านะครับ โอเค ด้านหน้าก็จะเป็นทางด่วนนะครับเพื่อนๆแต่เราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับผม เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไม่สามารถที่จะขึ้นด่วนได้นะครับ และส่วนตรงนี้รถก็จะมีการติดสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ารถเข้าด่าน ด่านเก็บตังค์นะครับคนละห้าสิบถ้าสี่ล้อนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์ฟรีเพราะว่าเราขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม โอเค บิสมิลลาห์ ดูดิด้านหลังโอเคโล่ง เปิดไฟเลี้ยวหน่อย โอเคไปไม่ได้ละ ด้านหน้านี่ครับก็เป็นด่านดาวคะนองนะครับด่านดาวคะนองเพื่อสู่ดาวอังคารไหมก็คงไม่นะครับ เราเลี้ยวนี้นะครับผม ติดเพราะว่าด้านหน้ามีรถ ก่อสร้างและก็รถสวนเลนนะครับผม ขอแซงได้ไหม โอเค จังหวะได้ หน้าที่เฉียบ หน้าที่เฉียบ โอ้โหแท็กซี่มาสวนทางจะลำบากนะพี่ขอบอกเลย โอเคโล่งโจ้งเลยนะครับผมเพื่อนๆไปต่อนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจคลิปแบบนี้ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อนๆ ก็ บ๊ายบายนะครับ